สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ชาวเมียนมาแถลงจี้รัฐบาลไทย ปลีกตัวห่างจากทรราช นับถอยหลังลงทันมิงออนไลน์ ชวนชาวโลกหนุนรัฐบาลเงา เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ที่หน้าสถานเอกอัครราชทูตเมียนมา ถนนสาทร กลุ่ม Bright Future นำโดยนายสุรัตน์กีรี แกนนำและสมาชิกกลุ่ม เดินทางมาชุมนุมในวาระครบรอบ สอง ปีของการรัฐประหารในประเทศพม่า โดยมีการปราศัยประณามพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพพม่า และผู้นำการทำรัฐประหารเมื่อ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยในประเทศเมียนมา ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายสุรัตน์นำผู้ชุมนุมชาวเมียนมามาอ่านแถลงการณ์ก่อนยุติการชุมนุมและแยกย้ายเดินทางกลับบ้าน สำหรับแถลงการณ์ครบรอบ สอง ปีรัฐประหารเมียนมา ทหารฆ่าประชาชนไร้สิ้นสุด มีเนื้อหาความว่าประชาชนไม่ว่าประเทศใดๆในโลกนี้รักประเทศและเพื่อนร่วมประเทศของตนมากเท่าชีวิต และพวกเรานั้นล้วนมีความกล้ามากพอที่จะเสียสละเพื่อส่วนรวม และต้องการให้ประเทศของเรานั้นพัฒนาก้าวหน้าเทียบเท่ากับเหล่าประเทศต่างๆ ทั้งด้านของสวัสดิภาพและอนาคตของประเทศ นี่คือความจริงหนึ่งที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ สองปีที่ผ่านมานับเป็นสองปีที่ด่างพร้อย ในประวัติศาสตร์ของผู้คนเมียนมาและของโลก จำนวนชีวิตผู้บริสุทธิ์ที่สูญเสียไปภายใต้ยุคมืดของเผด็จการทหารเมียนมานั้นนับไม่ถ้วน ต่อหน้าความอยุติธรรมที่ชัดเจนเช่นนี้ คุณจะยังนิ่งเฉยอยู่หรือ เพราะว่าผู้รู้เห็นกับอาชญากรรมนี้จะถูกประณามดังเช่นอาชญากรต่อมวลมนุษย์ทั้งหมด หากรัฐบาลไทยยังคงมีความเป็นคนหลงเหลืออยู่ ก็จงปลีกตัวห่างจากทรราชเหล่านี้ อย่าร่วมมือกับพวกมันเลยนะ ประเทศไทย ถ้าประชาคมโลกใช้อำนาจกดดันเต็มที่ คงไม่มีประเทศไหนในโลกที่ต้องประสบกับเผด็จการ เรารู้เรื่องนี้ดี เพราะการนำของวีรชนอย่างรัฐบาลเงาเมียนมาหรือ เอ็น ยู จี ฝ่ายกรรมการตัวแทนสมัชชาแห่งสหภาพ ซี อาร์ พี เอช ได้แฉบ่อนเซาะภาพลักษณ์ของเผด็จการ จนไม่เหลือความชอบธรรมแล้ว ไม่มีใครอยากจะจับมือที่เปื้อนเลือดของมินอองไลน์ และพรรคพวกอีกต่อไป และเรานั้นอยากจะชวนเพื่อนชาวไทยผู้รักประชาธิปไตยมาสนับสนุนรัฐบาลเงา และสนับสนุนกองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือ พี ดี เอฟ เมื่อไรก็ตามเท่าที่เป็นไปได้โดยทุกวิธีที่สามารถทำได้ ปีนี้จะเป็นปีที่ประชาชนจะโค่นล้มอำนาจทรราชสำเร็จ หากแต่ว่าด้วยความร่วมมือของผู้รักในเสรีภาพและประชาธิปไตยทั่วโลกแล้ว เราจะประสบความสำเร็จเร็วยิ่งขึ้นไปอีก และยิ่งเราทำสำเร็จเร็ว ขึ้นอีกเท่าไหร่นั้น ชีวิตผู้บริสุทธิ์จะรอดพ้นเร็วยิ่งขึ้น และมีหนองลายจะได้รับบทลงทัณฑ์ที่สะสมที่รวดเร็วยิ่งขึ้น ประชาธิปไตยเมียนมาไม่ใช่เพียงแต่ความเป็นไปได้ แต่เป็นการนับถอยหลังเวลาค่อยๆเดินสู่เป้าหมายอย่างมั่นคงแน่นอน เผด็จการจงพินาศ ประชาธิปไตยจงเจริญ Bright Future ความคืบหน้าล่าสุด กกต.สั่งทุกจังหวัดแบ่งเขต สส เปิดสามรูปแบบฟังความคิดเห็นก่อนส่งเคาะ สี่ร้อย เขต สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แหล่งข่าวจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เปิดเผยว่า การแบ่งเขตการเลือกตั้งจะต้องดำเนินการทุกครั้งเมื่อมีการเลือกตั้งสสเป็นการทั่วไป ซึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้เปลี่ยนจาก สามร้อยห้าสิบ เขตมาเป็น สี่ร้อย เขต ทันทีที่ร่างระเบียบกกต.ว่าด้วยการแบ่งเขตเลือกตั้งมีผลใช้บังคับ กกต.จังหวัดทุกจังหวัดรวมถึงกกต.กรุงเทพมหานครต้องนำรูปแบบการแบ่งเขตเลือกตั้งที่เตรียมไว้อย่างน้อย สาม รูปแบบ ปิดประกาศเพื่อรับฟังความคิดเห็นจากผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียคือพรรคการเมืองและประชาชนในจังหวัดเป็นเวลา สิบ วัน นับแต่วันปิดประกาศ โดยแต่ละรูปแบบจะต้องประกอบด้วยรายละเอียดเกี่ยวกับอำเภอหรือตำบลหรือเขตพื้นที่อยู่ในเขตเลือกตั้งแต่ละเขต จำนวนราษฎรแต่ละเขต ผลต่างของจำนวนราษฎรในแต่ละเขต จากจำนวนเฉลี่ยราษฎรต่อสสหนึ่งคนในจังหวัดนั้นๆ เหตุผลประกอบการเสนอแนะการแบ่งเขตเลือกตั้งและแผนที่แสดงรายละเอียดของพื้นที่ที่ประกอบเป็นเขตเลือกตั้งแต่ละเขต แหล่งข่าวกล่าวอีกว่าเมื่อครบกำหนดเวลากกต.แต่ละจังหวัดจะต้องนำความคิดเห็นของประชาชนทุกคนและทุกพรรคที่เสนอมาประมวลเพื่อวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียให้เรียบร้อยภายในสามวัน จากนั้นจึงสรุปรายงานเสนอเข้าที่ประชุมกกต.ผ่านทางเลขาธิการกกต.เพื่อพิจารณาตามขั้นตอน เบื้องต้นนั้นคาดว่ากระบวนการของจังหวัดจะใช้เวลาไม่เกิน ยี่สิบ วัน จากนั้นที่ประชุมกกต.ต้องพิจารณารูปแบบเลือกรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งที่เหมาะสมและตรงตามหลักเกณฑ์มากที่สุด คำนึงถึงพื้นที่ที่ติดต่อใกล้ชิดกัน ความสะดวกการคมนาคมระหว่างกันและการเคยอยู่ในเขตเลือกตั้งเดียวกันและเมื่อกกต.แบ่งเขตเลือกตั้งได้ข้อสรุปครบถ้วนทุกจังหวัดทั้ง สี่ร้อย เขตแล้วให้ประกาศแบ่งเขตเลือกตั้งในราชกิจจานุเบกษาต่อไป ความคืบหน้าล่าสุดแกนนำเสื้อแดงซัดจตุพรหยุดเนรคุณทักษิณผู้มีพระคุณให้ข้าวให้น้ำ เบาได้เบาแกนนำคนเสื้อแดงจังหวัดตรังเดือดซัดจตุพรหยุดเนรคุณและควรจะหุบปากไม่ควรออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผู้มีพระคุณให้ข้าวให้น้ำกินพร้อมระบุหากยังไม่หยุดประกาศตนเองพร้อมจะออกมา จากกรณีที่นายจตุพรพรหมพันธ์อดีตประธานนปช.ได้ออกมาพูดวิพากษ์วิจารณ์โจมตีคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีถึงเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆสมัยที่ยังทำงานร่วมต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยจนทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆมากมายตามมา สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายรัฐผู้กลางแกนนำคนเสื้อแดงจังหวัดตรังกล่าวถึงกรณีที่นายจตุพรออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ว่านายจตุพรกับตนนั้นก็เป็นคนที่มีความคิดร่วมอุดมการณ์เดียวกันตลอดมาและต่อต้านนายสุเทพเทือกสุบรรณ ตลอดมาเหมือนกันโดยนายจตุพรนั้นเป็นเหมือนคนที่มีจิตวิญญาณและเป็นผู้นำที่ดีรวมถึงนายณัฐวุฒิด้วยต่อมานายจตุพรนั้นก็ไปร่วมงานกับนายสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งเป็นนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามแนวคิดและอุดมการณ์แตกต่างกันตนเองนั้นรู้สึกแปลกใจแต่ที่แปลกใจที่สุดคือนายจตุพรได้กล่าวคำที่ไม่เพราะใช้คำหยาบต่อคนที่มีบุญคุณต่อนายจตุพรคือคุณทักษิณชินวัตรซึ่ง ทางพรรคก็เคยช่วยเหลือเงินทองอุดหนุนดูแลกันมา เป้าหมายที่ตนเองนั้นได้เป็นแกนนำคนเสื้อแดงนั้น เพราะมองเห็นว่าคุณทักษิณชินวัตรเป็นคนที่รักประเทศ ช่วยคนจนให้ได้อยู่ดีกินดีเช่นโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคสามารถช่วยรักษาคนจนได้ สมัยนายกทักษิณทำได้ผล ในกรณีที่นายจตุพรได้พูดเหลวไหลหลายเรื่องอย่างนั้น ตนเองเห็นว่าไม่เป็นการสมควรที่ได้มีชื่อเสียงทุกวันนี้ เพราะนายจตุพรเป็นคนเสื้อแดง มาถึงเวลานี้ตนเองคิดว่านายจตุพรพรหมพันธ์เป็นคนเนรคุณและนายจตุพรควรจะหุบปากหยุดพูดเรื่องนี้ได้แล้ว นายรัฐยังกล่าวต่ออีกว่า เมื่อพูดถึงนายสุเทพคนใต้ตอนนี้น่ะยากจนสุดๆชาวบ้านที่นายสุเทพได้ทำไว้ โดยเฉพาะที่จังหวัดตรังนั้นเดือดร้อนสุดๆแทบไม่มีอันจะกินซึ่งในตอนนั้นนายสุเทพคิดแต่จะเอาชนะไม่ได้คิดจะปรับปรุงแก้ไขบ้านเมืองแต่อย่างใดผิดกับคุณทักษิณชินวัตรซึ่งสามารถทำยางพาราให้ขึ้นราคาได้ถึงกิโลกรัมละสองร้อยบาท ชาวสวนได้สร้างบ้านได้ซื้อรถ อยู่กินอุดมสมบูรณ์แต่ตอนนี้น่ะคนใต้รู้แล้วว่าการได้ผู้นำที่เก่งเป็นเรื่องสำคัญ หากว่านายกทักษิณได้กลับมาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง และตนเองนั้นคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกคนที่จะต้องมีนายกทักษิณมาแก้ปัญหาบ้านเมืองซึ่งนายกทักษิณเป็นคนที่เก่งมีความคิดแปลกแหวกแนวและทำให้ชาติบ้านเมืองเจริญรุ่งเรือง